อย่าทำอะไรฉันเลยนะ ฉันกลัวแล้ว
นี่ไอ้หน้าเกลียด หายหูมึงอ่ะ
ฉันทำผิดอะไร ทำไมถึงจับฉันมาแบบนี้
แพทยา
ในข้าร้อง
ญาติดามังสุรเดช
นี่กูไม่ได้ทำอะไรมึงเลยเนี่ย
แห่งแผ่นดินพม่าเหนือ
ยืนเฉยๆเลย
ก็เพราะว่าฉันรู้ว่าเธอเป็นใครที่ได้ทำแบบนี้
อย่าทำอะไรหญิงเลยนะ
แพทยา เธอรู้ไหม ว่ามังสุรเดชพ่อของเธอ มันเลวมันชั่วมากแค่ไหน ทำให้แผ่นดินพม่าใต้ต้องแตกแยก ครอบครัวต้องพลัดพรากจากกัน มีความสุขบนความทุกข์ของคนอื่น เขาพอใจหรือเปล่า เธอรู้ไหมว่าพ่อของเธอเนี่ยทำอะไรไว้บ้าง ทำให้ผู้คนในแผ่นดินพม่าใต้ ต้องล้มตาย ทั้งหมดนี้นะ มันเป็นความผิดยากที่จะหาคนอภัยกับพ่อของเธอได้ เธอคือลูกสาวของมังสุรเดช เธอนั่นแหละแพทยา เธอต้องชดใช้
เธอว่ายังไงนะ เธอบอกว่าพ่อของหญิง ไปสร้างความเลวร้าย ให้กับครอบครัวของเธอ
ถูกต้องนะ
ถ้าเสด็จพ่อทำแบบนั้นจริงๆ หญิงก็เข้าใจ ว่ามันคงเป็นเรื่องยาก ที่จะทำให้เธอ ลบล้างความแค้นที่มีต่อเสด็จพ่อของหญิงได้ แต่ในเมื่อหญิงเกิดมาเป็นลูก สิ่งใดก็ตาม ที่ทำได้ทดแทนพระคุณของบิดา หญิงก็จะทำ
หน้ามึง
เอาสิมังคยอ ถ้าเธอคิดว่าชีวิตของหญิง สามารถลบล้างความแค้น ที่เธอมีต่อเสด็จพ่อของหญิงได้ ก็ฆ่าหญิงสิมังคยอ
แพทยา
ฆ่าหญิงซะตอนนี้
ก็ดีเหมือนกัน เธอจะเอาชีวิตของเธอ มันลบล้างความแค้น ความชั่วที่พ่อเธอได้สร้างเอาไว้ ก็ได้ เรื่องราวทั้งหมด มันจะได้สิ้นสุดลงนับตั้งแต่วันนี้ ชีวิตของเธอแพทยา ยอมมาขยอ ขอแล้วกันตาย
ใจเย็นๆดิวะ
พอจะรู้
มึงอย่าไปฆ่า
เพื่อนมาห้ามมาทำไม
อย่าไปฆ่าเขา
ที่เรามาขยอเท่าอยู่ตอนนี้มันไม่ถูกเลยเหรอเพื่อน
ไม่ถูกเพื่อน
เราจะแก้แค้นกับพ่อแม่แก้แค้นกับพี่น้องแผ่นดินพม่าใต้
กูเขาสั่งว่าไงฮะ
มันผิดตรงไหนอะเพื่อน
เวรย่อมระงับด้วยการไม่จองเวรมึงไปฆ่าเขาอย่างเงี้ยมึงก็ผูกเวรกันไปชาติหน้าเขาก็ต้องมาฆ่ามึงอีกมึงก็มาเวียนว่ายตายเกิดมึงไม่คิดมั้งวะ ฮะ เนี่ยเขาเป็นแค่ลูกเนี่ยมึงไปพูดเรื่องที่พ่อเขาไปทำอะไรไว้เนี่ยเขารู้เรื่องได้ไหมเขาก็ไม่รู้ มีมึงจะไปพูดกับเขาเนี่ยมึงจะไปฆ่าเขามันไม่ใช่เรื่อง เนี่ยอโลคยาปรมาลาภาการไม่มีโรคเป็นลาภประเสริฐ
โอ้ย เขาบวชนานคนเนี้ยสุดยอด
อโลคยาปรเมียเลียเพีย
นะ
การไม่มีเมียเป็นลาภประเสริฐ
<laughs> ขายนี่ขี้สงสัยจัง
กูได้ยินอย่างนี้
มีต่อ
ขอบใจมากนะเพื่อน เรามาขยอขาดสติ เวรย่อมระงับด้วยการไม่จองเวร
อโลคนิวปรมิวเลียวพิว
อะไรอ่ะ
กูไม่หิวแล้วเป็นไปไม่ได้ กูหิวตลอด
อย่าห่วงกิน
เอาสิมังคยอ ฆ่าหญิงซะ ทุกอย่างมันจะได้จบ
แพสยา จิตใจของเธอ ช่างเด็ดเดี่ยวยิ่งนัก ยากที่จะหาคนมาเปรียบเทียบได้ รู้จักเสียสละให้กับผู้เป็นพ่อ หายากยิ่งนัก แต่เราทั้งสองคน ก็คือศัตรูกัน การที่เราจะไว้ชีวิตเจ้า มันคงเป็นไปได้ยาก
ไม่แดกไม่
ถึงอย่างไร เรามาขยอ จะต้องแก้แค้น ให้กับพ่อกับแม่เราไม่ได้
เฮ้ย
อย่าอยู่เลยตายเลย
ฆ่าหญิงเลยตายเลยฆ่าให้ตายไปเลย
โอ้ยหน้ามึง บ้าไปก่อน
ผู้หญิงผู้ชาย
แล้วเสือกหอมจอนกู
กูชอบคนมีจรกูชอบคนจรจัด
อโลเขาว่าอย่างเงี้ยนะอโลคนอนประมอนดอนจอน
ชอบคนจรจัด